ต่อจากนี้ไปขอ นั่งใน อิริยาบถ ที่ตนถนัดเพื่อการ เจริญจิตภาวนาต่อไป การภาวนาในต้องการความพร้อมทาง ภายนอกภายในส่วนภายนอกก็ มาอยู่ในที่ สงบ พอสมควร อากาศก็ไม่ร้อนไม่หนาวเรียกว่าพอดี สิ่งแวดล้อม <coughs> ที่อยู่ใน <coughs> เรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยก็เราก็ควบคุมอะไรก็ไม่ได้แต่ที่เราควบคุมได้บ้างก็คือสิ่งแวดล้อม ที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือร่างกาย <coughs> ท่านเมื่อเราภาวนาเราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า ต้องการ <coughs> ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้จิตใจได้พ้นจากนิวรณ์สิ่งเศร้าหมองเพื่อมีคุณภาพมีสมรรถภาพที่จะเกิดปัญญา <coughs> ทั้งในการ ที่เราจะ สร้างหรือที่จะทนุถนอมความตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันนั้น เงื่อนไขทางร่างกาย ก็มีไม่กี่ข้อ แต่เรื่องของเรื่องคืออยากจะนั่งแบบที่ ไม่ต้องกังวลเรื่องร่างกายไม่ต้องยุ่งกับร่างกายเท่าที่ควร นั้นทำยังไงเราจึงจะได้ปล่อยวางเรื่องร่างกายก็นั้นก็นั่งในอิริยาบถที่เอื้อที่สุดต่อการเข้าถึงเป้าหมายของเรา ผลของการปฏิบัติ ข้อหนึ่งที่ปรากฏชัด ในจิตใจของพระโสดาบันผู้ที่เข้าถึงกระแส พระนิพพานแล้วก็คือความรู้สึกว่าเป็นตัวของตัว เป็นอิสระจาก เงื่อนไขต่างๆเป็นผู้ที่ มุ่งมั่นต่อพระนิพพานไม่เสื่อมถอยแล้ว ทีนี้ในการที่เราจะสร้างเหตุปัจจัย ให้เกิดความรู้สึกอย่างนั้นมาทั้งกายเราก็พยายามนั่งแบบไม่พิงสิ่งใด นั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง อิริยาบถ นั่งขัดสมาธิ ก็ช่วยได้เยอะเพราะว่า ฐานของร่างกายก็ฐานสามเหลี่ยม แล้วก็การ ไหลเวียนของลมปราณการทำงานของร่างกายก็อยู่ในภาวะที่ปกติ ถ้าเราชินกับอิริยาบถนี้แล้วก็สามารถนั่งได้นานเป็นชั่วโมงโดยไม่มีผลเสียกับร่างกาย ถ้าเรานั่งในอิริยาบถขัดสมาธิได้ก็ดี แต่ถ้า มีโรคประจำตัวไม่สามารถ นั่งขัดสมาธิได้ก็ไม่เป็นไร เราก็นั่งเก้าอี้ได้ แต่ที่สำคัญก็คือให้มีความรู้สึกเป็นตัวของตัว ถ้าเป็นได้ไม่อยากจะพิง ข้างหลัง นั่งตัวตรง แล้วความ <coughs> จิตใจที่ ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันยอมสงบมีความรู้สึกเยือกเย็น มีความนิ่งนิ่งอยู่ ฉะนั้นถ้าเราสามารถวางร่างกายของเราให้นิ่งได้ มันก็ช่วย สนับสนุนน้อมจิตไปสู่ เป้าหมายที่ต้องการ คือความ นิ่งอยู่ในปัจจุบัน ความนิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไร บางทีก็มีความคิดเกิดดับเกิดดับแต่ เมื่อจิตใจไม่ไปยุ่งกับ ความเกิดดับนั้น มันก็ยังรักษาความรู้สึกว่านิ่งได้ นั้นเงื่อนไขของร่างกายก็คือ นั่งในอิริยาบถที่เราไม่ต้องกังวลกับเรื่องกาย ที่เรารู้สึก ว่าเป็นตัวของตัว ร่างกายเรานิ่ง นี่เรื่องของ จิตใจ เงื่อนไขสำคัญที่สุดข้อหนึ่งก็คือ ความกระตือรือร้นความสนใจความใฝ่ใจ ในการกระทำ เรา ตั้งใจว่าต้องการจะมีสติ อย่างไม่ขาดแม้แต่หนึ่งวินาที ต้องการรู้รู้รู้อยู่อย่างไม่ขาดสาย เมื่อเป้าหมายอยู่ที่การกระทำ ไม่ได้อยู่ที่ผลการกระทำ และก็ว่าตั้งต้นไว้ดีแล้ว นั้นทำอย่างไร เราหรือว่าต้องมองยังไงต้องคิดอย่างไร จิตใจของเราก็จะยอม ปล่อยความสนใจ ในเรื่องความจำในเรื่องความคิดจินตนาการต่างๆ เคล็ดลับก็ไม่ใช่เรื่องลับอะไร แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาว่า ถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วก็ไม่ต้องไปแสวงหาความสุขที่อื่น ถ้าเราสามารถ มีความสุขในการภาวนา ทั้งที่ยังไม่เกิดปิติยังไม่เกิดผล อะไรเลยแต่มีความสุขมีความพอใจ ในการกระทำโอกาสที่จิตใจจะเตลิดออกไปข้างนอกไปหา อารมณ์ที่สนุกสนาน ให้จิตใจของเราจะได้เพลิดเพลิน ลืมตัวจะน้อยลงไปเอง ดังการที่เราจะมีความสุขความพอใจ กับการภาวนา ทั้งที่ยังอยู่กับนิวรณ์อยู่ยังอยู่กับกิเลสอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องท้าทายสติปัญญาของเรา คำตอบอย่างหนึ่งก็คือการ ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ระลึกว่าท่านได้ถึงขั้นนี้แล้วเพราะท่านเคย สู้กับกิเลสเพราะท่านเคยอดทน เพราะท่านเคย ตั้งอกตั้งใจในการปฏิบัติ เหมือนกับตัวเราในปัจจุบัน ท่านก็ เคยอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ท่านก็ไม่แพ้ท่านก็สู้จนกระทั่งท่านชนะได้ แล้วก็ไม่เคยเห็นครูบาอาจารย์ที่ไหนสำนักไหน ที่เคยบอกว่าเสียดายเวลา ได้ความสงบแล้ว รู้สึกว่าไม่คุ้มความเหน็ดเหนื่อย ที่ได้รับในการปฏิบัติถึงขั้นนั้น มีแต่ อุทานออกมาว่าโอ้มันไม่เคยคิดว่ามันจะอัศจรรย์ขนาดนี้เกินคาดเลย ฉะนั้นเราก็ระลึกถึงครูบาอาจารย์ของเราเป็นเรื่องของสังฆานุสติ เพื่อให้มีกำลังใจ ในโอกาสที่กำลังใจเราน้อย หรือเราอาจจะระลึก อยู่ในความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเรา เพราะจิตใจของเราขาดสติเพราะขาดความสำรวมขาดความสงบ ขาดความรอบคอบขาดปัญญา เราก็ได้สั่งสอนตัวเองว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมแต่เราไม่ฝึกอบรมจิตใจ ก็ไม่มีวันจบสิ้น ปัญหาอย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกภพทุกชาติ การเกิดเป็นมนุษย์ การเป็นชาวพุทธการมีโอกาสได้ ศึกษาปฏิบัติธรรมก็คือโอกาสทอง ที่จะได้ ดัดสายกิเลสให้ ขาดสะบั้นออกจากจิตใจเราได้ ไม่มีใครจะทำให้เราได้ ไม่มีพิธีกรรมไม่มีเทพไม่มี พระเจ้าที่ไหนที่จะแก้ปัญหาของเราได้นอกจากตัวเราเองจะทำ นั้นในบางครั้งบางคราวเรานั่งสมาธิกำลังใจเรามีแล้วแต่นั้นอาจจะไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าเรารู้สึกจิตใจเราเด้อเลยไม่ค่อย ชัดเจนว่ากำลังทำอะไรอยู่จุดประสงค์ก็ไม่ชัดเจนวิธีก็ไม่ชัดเจนสงสัย หรือว่า เบื่อหรือว่าใจหนึ่งอยากทำใจหนึ่งก็ยังไม่พร้อม ถ้าเรารู้สึก จิตใจอยู่ในสภาพเช่นนี้ต้องไม่เสียดายเวลาให้มันนั่งคุยกับตัวเอง ให้จิตใจ ยอมรับและมีกำลังใจ ร่างกายของเราก็ต้องอยู่ในสภาพที่พอดีต่อการภาวนา นี่ก็ถ้า หากว่า เกร็งเกินไปเนี่ยมันจะไม่พอดี ผ่อนคลายเกินไปก็ไม่พอดี ตอนนั้นก็นั่งยังไงมันจึงจะรู้สึกพอดีพอเหมาะกับการทำความเพียร ทีนี้เมื่อเราต้องการ เจริญสติอย่างต่อเนื่องรู้ตัวอยู่ในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง เราต้องมีเครื่องรู้ ของจิตเครื่องระลึกของสติ ที่ชัดเจน นี่เราก็เลือกลมหายใจ เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ได้ดี เป็น วิธี ที่ ครูบา Ajahn และพระอริยสาวกใช้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เองทรงใช้วิธีนี้ ลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกาย การอยู่กับลมหายใจ คือการมี เจริญสติปัฏฐานข้อแรกอยู่แล้ว แต่เราไม่ต้องจะคิดเรื่องลมหายใจ แต่ว่าอยากจะ ดำ <coughs> รงตัวรู้ตัวอยู่พร้อมกับลมหายใจ ลมหายใจเป็นส่วนหนึ่งของกาย ที่จะทำให้เรารู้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 อยู่อย่างต่อเนื่องได้ ไม่ได้ภาวนาเอาลมหายใจแต่เราภาวนาเอาตัวรู้ นี้เพื่อจะให้จิตใจของเรา ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี่ก็มีกุศโลบายหลายอย่าง อย่างหนึ่งก็คือบริกรรม จะบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ หรือจะพยายามจะบริกรรมหายใจเข้ารู้หายใจออกตื่น ก็ได้ หรือจะตั้งใจ ดูลักษณะอาการของลมว่ายาวหรือสั้น อุ่นหรือเย็น หยาบละเอียดเป็นต้น เพราะจิตใจที่ ขี้เบื่อเนี่ยต้องมีงานทำ ดังนั้นการถ้าเราจะหาความสุขกับการ รับรู้ต่อ ลักษณะอาการของลมหายใจเข้าลักษณะอาการของลมหายใจออก แล้ว ก็เป็นวิธีหนึ่ง หรือเราจะนับลมหายใจ ก็ได้อย่างเช่นหายใจเข้าหนึ่งออกหนึ่ง เข้าสองออกสองเข้าสามออกสามเข้าสี่ออกสี่ เข้าห้าออกห้า ถึงห้าแล้วถ้าไม่เผลอก็ตั้งต้นใหม่ หนึ่งหนึ่งสองสองถึงหกหก ได้ถึงหกแล้วก็ตั้งต้นใหม่นับ1 ถึง 7แล้วก็1 ถึง 8 1 ถึง 9 1 ถึง 10นี่ก็เป็นหนึ่งรอบ ดังการมีสติอย่างต่อเนื่องหนึ่งรอบเป็นเป้าหมายในเบื้องต้น เป็นวิธีที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้นเพราะถ้าเผลอจะรู้ตัวเร็ว แล้วเราเมื่อเรา นับลมหายใจเรามีเครื่องวัดความก้าวหน้าของเราซึ่งจะทำให้มีกำลังใจได้ แต่เราจะใช้วิธี อย่างไรก็ตาม ขออย่าลืมว่าสิ่งสำคัญคือตัวรู้ จะใช้เทคนิคใช้อารมณ์กรรมฐานอะไรก็แล้วแต่จะตั้งชื่อ ว่าสมถะจะตั้งชื่อว่าวิปัสสนา จะใช่หรือไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าตัวรู้ ถ้าตัวรู้ปรากฏอยู่ถูกทางแล้ว ตัวรู้หายไปไม่ใช่แล้ว นั้นทำยังไงเราจึงจะได้รักษาตัวรู้อยู่อย่างต่อเนื่อง นี่คืองานของเรานี่คือกรรมฐานของเรา